ยกยอหนึ่งวันจะเป็นยังไง ไปดู
ยกยอคืออะไร ใช่ลูกยอ หมูยอ ไอ้บ้ายอหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ นั่นก็คือแหจับปลาที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อก่อนจะนิยมใช้วิธีนี้ในการจับปลากัน ไปดูวิธียกกันได้เลย
นี่นะคะหนูอยู่กลางแม่น้ำ
โดยวิธีการยกยอเราก็ต้องปีนบันไดลิง คนปีนนะคะ ลิงไม่ต้องปีน เพราะถ้าลิงปีนคงไม่มีน้ำหนักพอที่จะยกขึ้น หลังจากนั้นก็สาวสาวสาวค่ะ สาวเชือก เพื่อให้แหมันยกขึ้น วิธีการไล่ปลานะคะ ก็จะชิวชิวออกไป เอ้ย ไม่ใช่ โดยเราจะรวบแหจากมุมหนึ่งเพื่อไล่ปลาไปอีกมุมหนึ่ง แล้วนี่ก็คือปลาที่เราได้ เราก็จะใช้ที่ช้อนปลาไปอยู่ที่มุมหนึ่งเพื่อพักปลาเอาไว้ในกระชัง เสร็จแล้วเราก็จะเอายอลงน้ำเหมือนเดิม ยกบันไดลิงขึ้น เท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการยกยอ ส่วนหนูก็ขอลาไปก่อนเพราะนี่ไม่ใช่ยอของหนู บ๊ายบาย